ขอม กลุ่มชนที่มีอารยธรรมผสมผสาน ระหว่างศาสนาฮินดู และศาสนาพุทธ พวกเขาเหล่านั้น ได้สร้างสรรค์สิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ ที่สร้างขึ้นจากการนำก้อนหินศิลาทราย ซึ่งมีน้ำหนักนับล้านล้านตัน มาก่อสร้างเป็นศาสนสถาน ปราสาท และพระราชวัง สิ่งก่อสร้างเหล่านี้ ตั้งอยู่อย่างกระจัดกระจายในดินแดนประเทศไทย การอพยพโยกย้ายถิ่นฐานของชาวขอม ที่เข้ามาปักหลักทำมาหากิน บนแผ่นดินสุวรรณภูมิ ประการแรก อาจเป็นด้วยการหลบหนีภัยสงคราม แห่งการแย่งชิงอำนาจ ความเป็นใหญ่ ของชนชั้นกษัตริย์ หรืออาจเป็นด้วยการแผ่ขยายอำนาจการปกครอง ของพระราชาผู้เป็นใหญ่ เพื่อให้ได้มา ซึ่งอาณาเขตอันกว้างใหญ่ไพศาล บนแผ่นดินสยามประเทศ ที่เป็นศูนย์กลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้ อดีต เมื่อพันกว่าปีที่ผ่านมา มีกลุ่มชนกลุ่มหนึ่ง เรียกว่า มองโกลอย มีรูปร่างหน้าตาทางกายภาพ เล็ก กะโหลกแก้มใหญ่ จมูกแบน ผิวค่อนข้างคล้ำ แต่มีความเจริญในทางวัฒนธรรม การปกครอง และการก่อสร้าง อิทธิพลทางวัฒนธรรมของขอมในยุคสมัยนั้น นับว่ามีความเจริญสูงสุด ได้เข้ามามีบทบาทควบคุมผู้คนที่อยู่ดั้งเดิมในภูมิภาคนี้ สิ่งที่เป็นประจักษ์พยานสำคัญ ที่แสดงให้เห็น ถึงอิทธิพลทางวัฒนธรรมขอมได้แก่ สิ่งก่อสร้างที่เรียกว่า ปราสาท มีปรากฏอยู่ ทั่วทุกทิศของสยาม